สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ Laddawan อยู่ที่ Water Park นะคะ โรงแรมหัวหิน เขาเรียกอะไรนะ วานานาวานะคะ ก็ มันเป็น สถานที่เล่นน้ำแล้วก็จะมีเครื่องเล่นที่แบบว่า ฮารุโหดมากเลย Laddawan ก็ได้ไปเล่นหลายอย่างนะ แล้วก็แบบ <laughs> หัวใจจะวายจ้ะคนแก่หัวใจจะวายจริงๆ เดี๋ยวสักพัก Laddawan จะพาไปทัวร์นะคะ ว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้าง ส่วนมุมนี้ จะเป็นมุมโต้คลื่นนะ แบบว่าเหมือนมาเล่นน้ำทะเลแล้วน้ำเค็มจริงนะจ๊ะทุกคน Laddawan ได้ลงไปแช่ แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็โอเคสนุกดีแบบว่า เหมาะสำหรับคนแก่อย่างค่อยเด้อ ค่อยไม่ชอบเล่นอะไรที่มันหวาดเสียว นี่เป็นวันธรรมดานะ แต่แบบว่าเด็กนักเรียน มาเยอะมากเลย นู้นตรงข้างบนนู้นเห็นไหม Laddawan ไปเล่นมาแล้วนะจ๊ะตรงสีเหลืองนี่แบบว่าโอ้โหอย่างโหดเลย สีเขียว Laddawan ก็ไปเล่นมาเหมือนกันก็ เรียกว่าหวาดเสียวน้อยกว่าเจ้าตัวสีเหลืองนะจ๊ะ Laddawan พามาวกตรงนี้ก่อนเลย ก็จะ ติดภาพเด็กๆเยอะหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยด้วย ถ้าเป็นลูกหลานใคร Laddawan ก็ต้องขอโทษด้วย ทุกคนดูดูดู ฝนมามืดนะจ๊ะ ไปไปไป ตรงนี้จะเป็นโซน เหมือนโซน Jurassic Park มันจะมี เจ้าเขาเรียกนะไดโนเสาร์ เด็กๆสนุกกันใหญ่ เครื่องดื่มหรือว่าของกินก็มีนะคะ แล้วก็จะติด โลโก้แต่ละอย่างก็ต้อง ขอโทษด้วยอีกรอบหนึ่งนะคะ อ๋อเดี๋ยวรองเท้าหลุดถอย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  รองเท้าหลุด โอเคน้อง น้องนกไดโนเสาร์ไม่รู้ชื่ออะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเด็กๆเขาแบบว่าชิลๆลอยแพเล่น ใหญ่นะทุกคน เครื่องเล่นเยอะดี นี่ Laddawan เล่นแล้วจ้า อย่างโหด ไอตัวสีเหลืองเนี่ยมันจะดิ่งลงมาเลยนะทุก แล้วแบบ <laughs> หวาดเสียวมาก อันนี้โอเคอยู่ อันนี้ไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ แต่ใดๆดิฉันก็นั่นแหละ ดิฉันก็เป็นคนกลัวความสูงเนาะ เล่นอะไรหวาดเสียวไม่ค่อยได้ หัวใจมันเต้นแรงมากเลย ไอเฮียเดินเหมือนคนหมดแรง แต่นางชอบนะ นางชอบเล่น นางพา Laddawan เล่นเกือบทุกอย่างเลย ไป surf zone surf ไม่ไหวหรอกขาไม่ดีช่วงล่างไม่ดีค่ะ ยืนไม่มั่นคง ของกินเยอะอยู่นะ อยู่แทบทุกจุดเลย <laughs> ฝนมาแล้ว Laddawan ต้องรีบทำวิดีโอจ้า โหอันนี้น่ากลัว อันนี้ไม่กล้าเล่นดู จริงๆ แบบว่าถ้าลงมาแบบใจวาบเลยนะทุกคน ไปละน้องๆ น้องๆหิ้วห่วงยางกันขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็เล่นแล้วจ้า ก็ไม่ค่อยหวาดเสียวเท่าไหร่ โอเครับได้ ไปต่อไปต่อ หลบเด็กๆจ้ะ
ส่วนตรงนี้ Laddawan ก็ขออนุญาตมาพากย์เสียงเอานะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าจะติดลิขสิทธิ์เพลงเข้ามาเสียงดังมากๆเลย สวนน้ำแห่งนี้เล่นสนุกมากจริงๆ ถ้าใครชอบความหวาดเสียวต้องมานะจ๊ะ
ไปละฝนมาแล้ว Laddawan ก็ โอ้ยลูกเอ้ย <laughs> Laddawan ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า
ไปก่อนเลย
อันนั้นโซนเด็กๆนะ ต่ออีกหน่อย ตอนแรกว่าจะไป เอ๊ะ ขอต่ออีกหน่อยแล้วกัน
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ทริป สวนน้ำของลัดดาวันก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เช้าเช้า